สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ พบกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ มีตัวเลขอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าตัวเลข0ค่ะ 0เนี่ยมักจะโดดเดี่ยวอยู่เสมอ เพราะนอกจากตัวเองเนี่ยจะไม่มีอะไรแล้ว 0เนี่ยเขายังไม่มีเพื่อนสนิทด้วย ถึงแม้ว่า0จะคิดว่าตัวเองไม่มีอะไร แต่0ก็ยังอยากมีเพื่อนศูนย์จึงค่อยๆออกเดินทางเพื่อไปหาเพื่อน และเมื่อศูนย์ได้เจอกับหมายเลข 2 3 และตัวเลขอื่นๆ ตัวเลขเหล่านั้นต่างก็ปฏิเสธที่จะเป็นเพื่อนกับศูนย์ เพราะบอกว่าศูนย์เธอไม่มีคุณค่าเพียงพอที่เราจะเป็นเพื่อนหรอก เพราะเธอเป็นแต่เพียงศูนย์ ศูนย์รู้สึกสิ้นหวัง จึงเดินทางต่อไปอย่างโดดเดี่ยว แต่ทว่าในเวลาเดียวกันยังมีตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกับศูนย์ ตัวเลขนั้นก็คือตัวเลข1 ตัวเลข1กำลังหาเพื่อนอยู่เช่นเดียวกัน แต่โดนตัวเลขอื่นๆดูถูก ไม่ยอมมีเพื่อนคนใดมาคบกับตัวเลข1เลย ในขณะนั้น1กับ0มาเจอกัน ทั้งสองจึงตกลงกันเป็นเพื่อนโดยบังเอิญ แล้วก็คิดกันว่าเราจะกลายเป็นเพื่อนสนิทด้วยกัน ทั้ง1และ0ก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งสองเวลาไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะไปด้วยกัน งั้นตัวเลขที่เคยถูกเพื่อนๆดูถูกไว้ว่าไม่มีคุณค่า ไม่มีราคา อยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้น ก็เป็นเพื่อนรักกัน และบรรดาเพื่อนๆตัวเลขก็เลยเรียกทั้งคู่ว่า10 ตั้งแต่นั้นมา 1 และ 0 พูดเสมอว่า พลังสองย่อมแข็งแกร่งกว่า1เดียว ในปัญญาจารย์นะคะ บทที่ 4 ข้อ 12 ได้พูดถึงพระคัมภีร์ในตอนนี้ว่า แม้คนหนึ่งสู้คนเดียวได้ สองคนสู้เขาได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ การร่วมไม้ร่วมมือค่ะ กับผู้อื่นนั้นได้ให้ประโยชน์มากมาย จริงๆชีวิตของเรานะคะ ถูกออกแบบมาให้มีเพื่อน พระเจ้าไม่ได้สร้างเราให้เราอยู่โดดเดี่ยวแต่เพียงลำพัง นั้นพระเจ้าสร้างเราให้เรามีความสนิทสนม มีสังคม อยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ฉะนั้นเราอย่าแยกตัวออกจากผู้อื่น แล้วพยายามทำทุกอย่างคนเดียว แต่จงหาเพื่อนและเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และเราจะมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ แล้วพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ